ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xbox Thailand นะครับ รวมพลคนชอบ Xbox และเล่น Xbox นะครับ แล้วก็รวมถึงคนที่สนใจเครื่อง Xbox นะครับ แม้จะยังไม่ได้ครอบครองอยู่ก็ตามนะครับ ครับ ก็ขอเชิญมาร่วมชมแล้วก็อัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะช่วงนี้ทาง Microsoft ได้ประกาศเปิดตัวราคาเครื่อง Xbox นะครับ ในตัว Next Gen นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ โดยที่ตัวเล็กนะครับ Xbox Series S เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ และ Xbox Series X ตัวใหญ่นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โดยทั้งสองตัวจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ สำหรับทั้งสองตัวนะครับ คือทาง Microsoft เนี่ยก็ได้ออกมาพูดแล้วนะครับ ว่าเขาอยากจะให้เรียกคอนโซล Next Gen ของเขาเนี่ยสั้นๆไปเลยว่า Xbox นะครับ เพื่อเป็นระบบ Ecosystem โดยส่วนตัวของเขาเอง ซึ่ง ผู้ครอบครองเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าผู้ครอบครอง Xbox นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Series S หรือว่า Series X โดยทาง Microsoft เนี่ยยืนยันว่าไม่ว่าคุณจะซื้อ ตัว S หรือตัว X ก็ตามนะครับ คุณก็จะได้รับประสบการณ์เกม Next Gen อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับ โดยตัว Xbox Series S ที่เปิดตัว ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ซึ่งต้องบอกว่าการทำคลิปเนี่ยค่อนข้างยากมากเลย ถามว่ายากเพราะอะไร ยากเพราะว่าเขาอัปเดตข่าวเร็วมากนะครับ บางทีเนี่ย ข่าวมาเนี่ย เราจะอัปเดตปุ๊บ เราจะทำคลิปปุ๊บ อ่ะ อัปเดตอีกแล้ว อัปเดตแล้ว เรียกว่าอัปเดตกันรายสามชั่วโมง ห้าชั่วโมงกันเลยทีเดียว อ่า โดยตัวของ Series S นี่นะครับ ครับ โดย teaser ที่ได้เปิดเผยออกมาเนี่ยครับ เราก็จะได้เห็นว่าตัว Xbox Series S เนี่ยนะครับ จะมีขนาดเล็กกว่าตัว Series X ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ข้อสังเกตนะครับ คือ ตัว Series S เนี่ยจะไม่สามารถเล่นแผ่นได้ เพราะว่าทาง Microsoft เนี่ยไม่ได้ใส่ช่อง อ่า หัวอ่าน Blu-ray Disc หรือว่า สี่ เค ยู เอช ดี มาให้นะครับ แสดงว่าเราจะเล่นได้ผ่านดิจิตอลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าตัวตัว Series S เนี่ยจะ มีแอป Xbox Pass ที่เราใช้กับมือถือครับ Xbox Game Pass ที่เอาไว้เล่นเกมสตรีมมิ่ง หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอะไรที่เป็นจุดสังเกตตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ครับ มาต่อกันที่สเปคของเครื่องนะครับ <coughs> นอกจากจะไม่มีดิสไดเนี่ย ตัวเกมเนี่ย คือถูกเคลมเอาไว้ว่า สามารถเล่นเกมด้วยความละเอียดภาพที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ Full เอช ดี เป็นหลักนะครับ แต่อาจจะทำได้ถึง หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นข้อ สังเกตนะครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เนี่ยจะทำได้จริงๆไหม ซึ่งทางค่ายพัฒนาเกม อย่างอ่า อย่าง The Coalition Studio ผู้พัฒนา Gear ห้า เนี่ยอ่าก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็ได้ให้อ่าพูดเอาไว้ว่านะครับว่าตัว Gear ห้า นะครับ หลังจากตัว Xbox ทั้ง สอง ตัว Series S และ X วางจำหน่ายเนี่ยจะมีแพ็คแก้ไขนะครับ เพื่อทำการอัปเดตตัวเกม Gear ห้า นะครับให้กับตัวเกมเนี่ย สามารถที่จะ run frame rate ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้นะครับ ซึ่งจะทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ย ต้องไปลองดูกันนะครับในวันที่ patch ออก ใครที่ครอบครองตัวเกมเกียร์ห้าอยู่นะครับ ไม่ว่าจะผ่านบริการ Game Pass หรือว่าจะครอบครองด้วยตัวดิจิตอลหรือ physical ที่ถือครองอยู่ก็ตามนะครับถ้าวันนั้นออกเนี่ยก็ไปทดลองอทดจะเรียกว่าอะไร ทดลองสิ่งที่คอนโซลเนี่ย ทุกยุคทุกสมัยเนี่ย ไม่เคยทำได้นะครับสำหรับ เอฟ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งถ้าสามารถทำได้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ของวงการคอนโซลเลยนะครับ ที่สามารถดัน เอฟ พี เอส ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับอ่าเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาแม้แต่ตัว Xbox Series X ที่เราว่าแรงมากๆแล้วเนี่ย ก็ยังถูกจำกัดเอาไว้ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ โดยกรณีนี้เนี่ยก็ก็อาจจะเป็นที่ที่สังเกตอย่างหนึ่งว่าคอนโซลในอนาคตนะครับ จะไม่มีการล็อก frame rate หรือเปล่าครับ คือตัวเครื่องสามารถ run ได้เท่าไหร่ ผู้พัฒนาก็ไม่ต้องมาล็อกนะครับ ปล่อยให้ตัวเครื่องเนี่ย run ไป แล้วก็ใช้ความสามารถของเครื่องเนี่ยในการแสดงผลที่ดีที่สุดณนาทีนั้นๆออกมานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแค่ข้อตั้งสังเกตนะครับ แต่อาจจะล็อกนะครับ ไม่ หกสิบ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่แหละครับ แต่ว่าบางเกมนะครับ ก็อาจจะทำได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ จริงๆ
There's something you need to see.
ก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันอีกทีในวันที่เครื่องจำหน่ายนะครับ ว่าตัวเกมจะเป็นยังไงระบบต่อไปที่ตัว Xbox Series S ประกาศออกมาก็คือมีระบบ DirectX Ray Tracing นะครับ เรื่องแสงและเงา แล้วก็มีอัตรา latency ที่ต่ำ ใช้ NVMe เอส เอส ดี ที่ทาง Microsoft ผลิตเองนะครับ ที่ ห้าร้อยสิบสอง ที บี อ่าโดย Xbox Velocity Architecture นะครับ สามารถเล่นเกมด้วยภาพ สี่ เค แบบ Upscale อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับที่ผมสนใจก็คือว่ายังสามารถรับชมภาพยนตร์สตรีมมิ่งด้วยภาพ สี่ เค และสามารถเล่นเกมแบบ สี่ เค Upscale ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าอ่าเป็นจุดน่าสังเกต จุดน่าสังเกตที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปก็คือว่า ถ้า Xbox Series S รองรับแอป Xbox Game Pass ที่เราใช้กันเล่นบน มือถือนะครับ ถ้าตัวนี้รองรับด้วย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวนี้ใช้การ upscale จากแอป Xbox Game Pass เพื่อรัน สี่ เค บนตัวมันเองนะครับ งงไหมครับ ไม่น่างงนะครับ คือตัว Xbox Series X เขาบอกเขารัน สี่ เค แท้ถูกไหมครับ ตัวนี้สามารถรัน สี่ เค Upscale อ่าและบริการสตรีมมิ่ง สี่ เค ได้ในแบบภาพยนตร์ และถ้าตัวเขาเองรองรับแอป Xbox Game Pass นั่นก็อาจจะแปลว่าตัวเขาเองเนี่ย ตัว Series S เนี่ย จะสามารถรัน สี่ เค จากภาพสตรีมมิ่งนะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้ผมผมมโนเองนะครับ ว่าเป็นไปได้ไหม อ่า ถ้าเป็นไปได้ อ๋อเจ้าเจ้าตัว Series S นี่ก็ ก็ถือว่ามีลูกเล่นแสบสันทีเดียวเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ตัว ทาง Microsoft เนี่ยได้ประกาศอีกข่าวหนึ่งนะครับ คืออัปเกรดขึ้นมา อัปเดตข่าวขึ้นมาก็คือว่า ผู้ใช้ Xbox Game Pass นะครับ ในตัว Ultimate นะครับ ซึ่ง Xbox Game Pass เนี่ยก็คือบริการเช่าเล่นเกมของ Microsoft นะครับ จะทำการใจป้ำนะครับ add on ea play มาให้สำหรับผู้ที่ ใช้ Xbox Game Pass Ultimate ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นทั้ง สอง บริการนี้อยู่แล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยทั้งมีทั้ง Game Pass แล้วก็มีทั้ง ea play เนี่ย ย้อนนิดนึง ea play คืออะไร ea play ก็คล้ายๆ Game Pass ของ Microsoft นะครับ แต่ ea play เนี่ยเป็น บริการเช่าเล่นเกมของทาง อี เอ นะครับ ซึ่งมี store อยู่ประมาณ หกสิบ กว่าเกมนะครับ จะทำการควบรวมกัน ไม่ใช่ควบรวมนะครับ คือ Microsoft ใจป้ำ Add on ให้เรานะครับ ซึ่งคนที่เป็นทั้ง สอง สมาชิกนะครับ ทั้ง Game Pass Ultimate แล้วก็ Game Pass อ่า อี เอ Game ea play เนี่ย ทาง Microsoft จะคำนวณ ea play ให้นะครับ ในราคา สี่ ต่อ หนึ่ง นะครับ ก็หมายความว่าถ้าคุณเป็น Xbox Game Pass Ultimate อยู่นะครับ สิบ เหลือ สิบ เดือน เป็น อี เอ แปด เดือน คุณจะได้ Add on มาเป็น Ultimate อีก สอง เดือนฟรีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมถือว่า Microsoft ใจป้ำเลยนะครับ ที่ทำการ Add on มาให้นะครับ กับการควบ Add on ea play มาให้กับสมาชิก Xbox Game Pass Ultimate นะครับ ส่วนสำหรับ พี ซี นะครับ ซึ่งราคา พี ซี เนี่ย Xbox Game พี ซี เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า ใช่ไหมครับ ถ้าคุณต้องการควบรวมมันจะกลายเป็น เก้าจุดเก้าเก้า นี่แหละครับ ถ้านี้อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ต้องเช็คกันอีกทีนึง แต่เอาตรงส่วนของของตัวเครื่อง Xbox ก่อนว่าใครที่เป็นสมาชิก Xbox Game Pass Ultimate คุณจะได้ ea Play Add-on เข้ามาในระบบด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าตรงนี้นี่เนี่ย ต้องขอบคุณทาง Microsoft นะครับ ที่ใจป้ำในการอ่าเอาคอนเทนต์ที่ที่ดีอย่างนี้เนี่ย เอามามัดให้เรานะครับสำหรับผู้ที่จ่ายจ่ายบริการ Xbox Game Pass Ultimate นะครับอ่าครับก็จบการอัปเดตสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ Xbox ที่มีข่าวในช่วง สามสี่ วันนี้นะครับก็หวังว่าผู้ชมคงจะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Xbox นะครับ จากช่อง Xbox Thailand นะครับ ผู้ใช้ Xbox จริง เล่นจริง แล้วก็เข้าใจจริง อาจจะไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่มีการมโนบน paper แน่นอนครับ เพราะข้อมูลที่เล่นข้อมูลที่ใช้บริการมาจากการทดลองใช้เครื่อง Xbox จากประสบการณ์จริงนะครับพูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะมีดราม่ากับช่องอื่น แต่ว่าเราก็ต้องขอบอกกันตรงๆว่าข้อมูลที่ช่องอื่นนำเสนอข่าว Xbox สำหรับเราชาว Xbox ก็ขอบคุณนะครับที่นำเสนอด้วย แต่ถ้าข้อมูลที่คุณนำเสนอเนี่ยมันไม่ถูกต้องซะทีเดียวเนี่ยทางเราก็รู้สึกไม่แฮปปี้นะครับ เพราะว่าอ่ามันมันเหมือนลดทอนคุณค่าของเครื่อง Xbox ไปโดยใช่เหตุนะครับ เราเข้าใจครับว่าพวกคุณชอบอะไร แต่ว่าเราก็อยากจะให้คุณนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอ่าเรื่องโซน เรื่องเรื่องการชำระอะไรค่าบริการหรือซื้อเกมเนี่ย เดี๋ยวผมจะอ่ามาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ พร้อมกับการซื้อเกมบนเครื่อง Xbox จริงๆนะครับอ่าก็ไม่อยากให้คนที่ไม่ได้ครอบครองเครื่อง Xbox เนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่าเออเครื่อง Xbox ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำแล้วก็มาเล่าแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับระบบ Store ของ Microsoft อีกทีนึงนะครับ จริงๆผมก็ก็พูดเกี่ยวกับระบบ Store ของ Microsoft ไปหลายคลิปแล้วนะครับ แล้วก็คลิปวิธีการซื้ออ่าบริการหรือเกมเนี่ยผ่านเจ้าตัว Xbox เนี่ยผมก็เคยทำคลิปไว้นะครับ แต่ว่ามันทำมาไว้สักสักปีสองปีแล้วล่ะ แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปตัดต่อคลิปนั้น แล้วก็แล้วก็คัดเฉพาะช่วงเวลาที่ที่เกี่ยวกับการซื้อเกม มาทำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้ ที่กดเข้ามาชมแล้วก็ถ้ายังไงก็ฝากแชร์คลิปนี้แล้วก็หลายๆคลิปที่ผมทำไปด้วยนะครับเพื่อเราชาวชุมชน Xbox นะครับในเมืองไทยจะได้ มีช่องทางหรือมี community อะไรสักช่องทางหนึ่ง หรือเป็น ช่อง YouTube สักช่องหนึ่งที่ เอาไว้ให้ชาว Xbox เนี่ยได้พูดคุยกันยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปพยายามทำคอนเทนต์พูดคุยอย่างเงี้ยครับ ให้กับชาว Xbox ได้มีช่องของเขาแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะ มาพูดคุยกับผมนะครับ แล้วก็มาช่วยพูดคุย ทำคลิปทำอะไรเงี้ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับว่าเราจะไม่ได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับวงการเกม Xbox นะครับยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ